พันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับอ่าสวัสดีครับอ่าสาธุสาธุนะครับเด้อสำหรับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับที่ผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะขลายนี่ครับมาสักการะกราบไหว้อยู่อ่าถ้ำเอราวัณ
ถ้ำเอราวัณค่ะ
ครับผมถ้ำเอราวัณ
ค่ะ ค่ะ แตงโมกับยิ้มก็ได้ขึ้น ขึ้นไปชุดหนึ่งแล้วเนาะค่ะยิ้ม
ครับมื้อนี้คือสิบ่ไหวดอกครับ เพราะว่าฝนมันตกยันฝนมันตกยันมันมันลื่นไหมครับ
ค่ะ
ครับฝนมันตกยันมันลื่นไอ้ยันสะพานมันลื่นเนาะครับเนาะครับ
ค่ะเอฟ ซี เนาะค่ะ บางท่านก็อาจคือจะเคยมาสักการะกราบไหว้แล้วเนาะค่ะ มาขอโชคขอพรแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ แตงโมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
ไม่ชัดเบลอ ๆ ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมีคลิปสั้นให้อยู่เนาะค่ะสัญญาณอาจจะบ่ชัดเจนค่ะ
ครับผม
กราบขอโทษขออภัยค่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับมือ
ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะสัญญาณอาจจะบ่ชัดเจนค่ะ
ครับผม
ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังค่ะ
ครับผมอันนี้แนวทางของวันที่หนึ่งนะครับเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมโอเอ่อพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็แถมสิบเก้านำเนี่ยอันนี้ปู่ให้แนวทางตั้งแต่เมื่อวานนี้
ค่ะ
ครับเว้าค่อนข้างชัดเจนอยู่แตงโม
ค่ะ
ครับผมอ่ามักกะตามกันบ่มักกะผ่านเนาะครับเนาะทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมนี่ครับมีหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เก้าศูนย์แต่ว่าหนึ่งเก้าแอดยิมขั้นได้เขียน
ค่ะ <chuckles>
ครับผม ครับมันก็มีอยู่
ค่ะสิบ สิบเก้า นี่ก็ระวังแหน่เด้อค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ
ครับเพราะว่าสิบเก้านี่ปู่บอกแอดยิมใส่ค่ายเด้
ค่ะ
ว่าแอดยิม
แม่นค่ะ อี แม่นๆๆค่ะ
ครับว่าแอดยิมใส่ค่ายถูกแล้ว
ค่ะ
ครับถูกต้องแล้วว่าซั่นคันยิ้มบ่ใส่ค่ายนี่บ่ถูกต้องเด้นี่ปู่ว่าแต่ว่าแอดยิมก็แปลกใจอยู่หม้องหนึงแตงโมครับก็คือ
ค่ะ
ปู่ให้แอดเอ่อปู่ทอนเงินมาให้แอดยิมบาทหนึ่ง
ค่ะ
ครับเงินเหรียญบาทปู่ทอนมาให้ครับ แต่ว่าคันปู่เดอันใดให้ยิ้มนี่ส่วนมาก
ค่ะ
มันสิมักมีโชคมีหมานเด้
เราก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าเงินบาทหนึ่งจะมีความหมายบ่งวดนี้ เพราะว่างวด
ครับ
งวดก่อนเนาะค่ะ ปู่ดึงให้ยี่สิบบาท ออกสองศูนย์แม่นบ่ยิ้ม
ครับงวด ครับงวดก่อนๆปู่ดึงให้ยี่สิบบาทมันออกสองศูนย์
ค่ะงวดนี้ปู่ดึงให้บาทเดียวค่ะ ก็พินิจพิ
ครับดึงให้บาทเดียวทอนเด้
ค่ะทอนให้บาทเดียวเนาะค่ะ
เป็นเงินทอน ครับแต่ว่าปู่บอกยิ้มใส่เงินอ่าสิบเก้าบาท
ค่ะ
ใส่ค่ายสิบเก้าบาท
ค่ะ
บ่สะสมบุญนำหมู่บ่ยิ้มจากสิบเก้าบาทแต่ยิ้มก็เลยใส่ไปยี่สิบบาท
ค่ะ
อ่ะปู่ก็เลยทอนมาปู่บ่ยอมแหม
ค่ะ
เออจังซั่นเออครับครับผม ครับ อันนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับเนาะมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษาเพิ่นก็มาวัดครับก็มาขอพรอยู่หน้าถ้ำเอราวัณ
ค่ะ
ครับผมอากาสาธุสาธุไปนำกันครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ
อ่าสวัสดีครับในบรรยากาศอ่าเบิ่งวิวนะครับเนาะเบิ่งวิวอย่างสวยงามครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับผม
ค่ะแนวทางมื้อนี้ขอให้สายบุญโชคๆมั่นๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะบ่ว่าจะลงตัวใดรอบใดค่ะ
ครับ
ให้โชคๆมั่นๆค่ะ
ครับให้โชคๆมันๆลำๆด้วยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์
ค่ะ
ครับงวดนี้แอดยิมก็ว่าบ่พลาดดอก
ค่ะ
ปู่สิให้ลูกหลานเทิงบนเทิงล่างพุ่นล่ะแตงโม
ค่ะ
ครับเพราะว่าออกพรรษาแล้วเด้
ค่ะ
ครับออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วครับอ่าครับผมแต่ว่าความโศกความหมานก็บ่ละบ่ละบ่เว้นเด้ครับแฮ่งสิได้โชคได้หมาน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่ะ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฟ้าวไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อครับบ่ว่าจะเป็นเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดเอ่อเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าอ่าหนึ่งเจ็ดประมาณนี้ครับที่อ่าแอดยิมเห็นแม่ครูไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผมแต่ว่าครับอ่าแม่ครูบนอ่าดอกกุหลาบบ่
ค่ะ ค่ะยิ้ม
อย่าอยู่หอปู่ตาครับ
อยู่หอ อยู่ อยู่หอปู่ตาดอก ไอ้พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยดอกมะลิเก้าสิบเก้าดอกค่ะยิ้ม
เก้าสิบเก้าแม่นบ่
ค่ะ เก้าสิบเก้าดอก
อะอ้าว อันเก้าเก้าร้อยเก้านั่นเด้
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกนี่คือเอาค่ะ ไอ้บาขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะยิ้มเก้าร้อยเก้าสิบ้เก้าดอกค่ะ
โอ ครับเป็นดอกกุหลาบเนาะครับเนาะ
ค่ะดอกกุหลาบค่ะสำหรับพวงมาลัยเก้าสิบเก้านี่คือไปอยู่หอปู่ตาเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ไป
ครับอ่า
เอาไปหอปู่ตาค่ะ
ครับอ่าแอดยิมก็ขออนุญาตกับพี่เอ่อแอดแตงโมแอดไดขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิ
ค่ะ
อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักสมรักษาอยู่หน้าถ้ำเอราวัณนี่ลูกหลานก็ขอทายถ้ำให้ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศ ที่เพิ่นบ่เคยมาสักการะกราบไหว้จักเทื่อได้เบิ่งได้ชมในบุญบารมีขององค์ปู่ครับที่รักสมรักษาอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าแอดยิมกับแตงโมมาเว้าตัวเลขปู่ตาปู่ชีปะขาวอยู่นี่ครับก็ขอให้อ่าบุญบารมีครับขององค์ปู่ครับเลขงวดนี้ครับก็ขอให้เข้าบนเข้าล่างให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นสายบุญขององค์ปู่
ค่ะถ้ำเอราวัณนี่ก็อยู่อยู่ค่ะ
ครับก็ให้เพิ่นมีโชคมีหมานครับผม
เข้มค่ะเอฟ
ฮะ
ซี ถามมาวัดอยู่ไสค่ะ
วัดอยู่ไสค่ะเนาะแอดอ่าอยู่อ่าเอราวัณเลยครับ
ค่ะ
อยู่อำเภออ่าอยู่อ่าเอราวัณอยู่หม้องถ้ำเลยครับอยู่ติดถนนใหญ่นี่แหละครับ
ค่ะ
ครับอ่าครับผมอ่า เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะอยากมาสักการะกราบไหว้สูงครับสูงอ่าแอดยิมก็
ค่ะเป็นบันไดสวรรค์เนาะค่ะ
ครับแอดยิมก็เคยขึ้นไปครับทางเป็นสองกิโลพุ่นล่ะ
ค่ะ
ครับผมระยะระยะสูง
มื้อนี้ขึ้นบ่ไหวค่ะ <chuckles>
มันบ่ไหวครับมันฝนตกย้านสะพานมันลื่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ่าครับผมไอ้แตงโมงวดนี้มีตัวใดมักๆบ่
วันนี้แตงโมก็มักสิบเจ็ดล่ะค่ะ
สิบเจ็ดโอ้แตงโมมักหนึ่งเจ็ดได้ไปหา
ค่ะ กับเก้าศูนย์ค่ะยิ้ม
ครับกับเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับโอ้โอ้ยังนมอยากได้ตัวดีบ่ได้ตัวดีมาแล้วไปฝันบ่
ค่ะ อาจจะมีอยู่สามตัวเนาะค่ะ
บ่บ่ฝันเออ
เอฟ ซี ค่ะ ผู้ใดจะตามแตงโมก็คือสิบเก้า เก้าศูนย์
เต
แล้วก็สิบเจ็ดค่ะ
โอ้
ค่ะ
เก้าศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ตัวใดก็
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้า
แล้วก็สิบเจ็ดค่ะ
แล้วก็สิบเจ็ดอ่านั่นเป็นตัวเลขที่แตงโม
ค่ะ ค่ะ บ่หยิบหยิบค่ะ
มักเอางวดเบิ่งนึงกี้นี่เพิ่นก็กลายเครื่องแสนอยู่ได้แตงโมเพิ่นได้โชคได้มัน
ค่ะ
ครับอ่าเพิ่นรูดเป่าเด้
ค่ะ
รูดเป่าเพิ่น
งวดนี้ก็อย่าลืมนะคะ อาจจะเป่าค่ะกันไว้แน่ค่ะ
ครับแตงโมเพิ่นซีซีแตกได้งวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
ครับอ่าได้เจ็ดหมื่นกว่าบาทเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าได้โชคได้มันก็ย้อนบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาแล้วก็แม่ครัวมวลครับคันบ่มีอ่าปู่ชีพขาวปู่ตาแล้วก็ลูกหลานก็สิบ่มีโชคจังซี่ดอก
ค่ะ ค่ะงวด
ครับผม
ค่ะ อย่าลืมนะค่ะ ตัวเลขที่ปู่ค่ะ ไอ้ ค่ะ บอกลูกบอกหลานค่ะ
ปู่จั่งใดครับ
ปู่ออกรางวัลน่ะค่ะ ยิ้ม
เอาว่างได้ครับ
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งหมุน
โอ้ครับปู่บอกว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับหนึ่งพฤศจิกายนว่าซั่นปู่ออกรางวัลเองเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ พ่อบ่บอก
รางวัลเลขท้ายสามตัว
ค่ะ
อ่าเก้าหนึ่งเจ็ดว่าซั่นว่า
ค่ะเลขท้ายสามตัวเนาะค่ะ
ครับอันนี้แต่วันที่ นี่ครับนี่ปู่ให้เนาะครับเนาะ
ค่ะ อย่าลืมค่ะ
ครับ เออเก้าหนึ่งเจ็ดรางวัลเลขท้ายสามตัวเด้
ค่ะ
ครับสำหรับรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ
ค่ะ
อันนี้ปู่ออกเอง
ค่ะ ปู่ตาออก
ปู่ตาออกได้ครับเด้ออ่า
<laughs>
ครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเก้าเก้า
ค่ะ
เออพี่น้องอ่ามักหกตัวเก่งๆยิ้มก็สิไปเบิ่งอยู่ในตัวนี้ครับอยู่หัวขวดครับเดี๋ยวยิ้มสิมาอย่ายิบอยู่นายทำนิรวันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
<chuckles>
ครับนี่นี่เป็นตัวเลขของปู่นะครับเด้อ เอฟซี
ค่ะ
ถามถามมาหลายว่างวดนี้ปู่ตาให้ตัวใดรางวัลเลขท้ายสามตัวครับอ่าที่แท้ๆก็คือเก้าหนึ่งเจ็ด
ค่ะ เก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็มีท้ายสองตัวอีกเด้อยิ้ม
ท้ายสองตัวอีกครับนี่ท้ายสองตัวอีกครับปู่บอกให้แม่คู่งวดนี้เอารถบักเบนไปขายออก
ค่ะ โอ้ แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง เอฟ ซีพ่อบอกคักปานนี้ลูกหลานบ่ได้ก็จักพ่อสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ
อ่า ครับพ่อบอกคักปานนี้คันลูกละคันลูกคันหลานบ่ได้ครับก็จักสิว่าจังใด
พินิจพิจารณาเบิ่ง ค่ะ
ครับรถบักเบนทะเบียนสิบเก้าแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ่าหนึ่งเก้าเด้อครับเด้อครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผมทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมที่แรกว่าสิบ่ทำคลิปละแตงโมครับมาเห็น
<chuckles>
เอฟ ซี หลายนะครับเนาะครับ เอฟ ซี หลายแอดยิมกับแตงโมก็เลยมาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศมื้อนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณกัญญาณัฐเนาะค่ะ
ได้เบิ่งได้ชม ครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็สิหยุดหลายได้แตงโมมื้อนี้
ค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นมื้ออ่าออกพรรษาครับผมเป็นมื้อออกพรรษานะครับ
ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะ กันลืมเนาะค่ะ
ครับ
เพื่อจะได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งค่ะ
รางวัลสามตัวท้ายครับก็คือเก้าหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเก้าเก้านะครับเด้อปาดหกตัวเคียงๆได้แตงโมมื้อนี้ปล่อยหกตัวเลย
ค่ะ
อันนี้ปู่ตาว่าได้ครับเด้อครับแอดยิมก็เว้าตามปู่ปู่พาเว้าครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
แล้วก็
ก็จะแย้มน้อยน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าหกเก้านี่เป็นเลขที่ปู่เฮ็ดลอตเตอรี่หล่นไว้เนาะค่ะ
เสี่ยงไว้ที่แตงโม
ค่ะ ปู่เสี่ยงไว้ค่ะ
ครับเสี่ยงไว้ให้แม่ครู่เสี่ยงเสี่ยงสองใบ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับผม เอาครับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะครับแต่ว่าสร้างเสือไปจุดธูปไปอยู่หน้าศาลปู่ลีมันนั่นก็ได้สองหกเก้าเด้
ค่ะ ค่ะ
สอง สองหรือศูนย์สองนี่เนาะ
สองหกเก้า ค่ะแต่ว่าเลขยุคตัวอยู่กลางนี่กำกวมอยู่ค่ะ
สองหกเก้า เลข
อาจจะเป็น ศูนย์ ก็ได้ค่ะยิ้ม
ครับเป็นศูนย์ก็ได้เป็นหกก็ได้เอาก็ใส่พิจารณาเอาครับโอ้มี
ค่ะ
เอฟ ซี รอต่อคิวหลายเลยครับอยู่หน้านี่เพิ่นมาขอโชคขอพรครับจากอ่าปู่เวสและก็พญาช้างสามเศียรครับอยู่
ค่ะ
อ่าหน้าถ้ำเอราวัณก่อนขึ้นบันไดสวรรค์ว่าซั่นว่าครับอ่านะครับเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดครับผ่านไปผ่านมาครับอยากแวะมาสักการะกราบไหว้ขอพรครับก็มาได้ครับอยู่อำเภอนากลางครับผมครับผม สวัสดีครับอ่าทักทายมาครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเนาะค่ะ
อย่าลืมนะครับเด้อเอฟ ซีที่รอคอยครับสามรางวัลสามตัวท้ายครับขององค์อ่าของปู่ตาครับก็คือเก้าหนึ่งเจ็ดครับผม แต่ว่าทะเบียนบักเบนก็คือสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เป็นตัวเดียวกันแตงโม
ค่ะ ตัวเดียวกันคือเก่าค่ะ
อ่า ครับแต่ว่าปู่ปู่ให้เสียเอกหมู่บ้านนี่ก็สิบเจ็ดแหละครับก็เป็นตัวเดียวครับผม
ค่ะให้ลงไปเอาอยู่ในอั่น ค่ะ
ให้ลงไปเอาอยู่ในตุ่มคำว่าลง
ก็บ่แน่อะ อาจจะเป็นลาง
คำว่าลงไปเนาะครับเนาะบางบางเทื่อ
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่ทางภาคกลาง
ค่ะ
ครับเอาเข้าใจคำว่าลงก็คือข้างล่างนะครับ
ค่ะ ข้างล่างเนาะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะค่ะ ปู่บอก ปู่ก็ยังบอกอีกค่ะ ให้ล้างออกก็ได้ยิ้ม
ครับให้ล่างออกลงไปเอาแล้วให้ล่างออก
ค่ะ
โอ้ครับลงไปแล้วให้ล่างออก ครับผมลงไปแล้วให้ล้างออกนะครับ ลงไปแล้วให้ล้างออกเมื่อนี้ยิ้มเป็นไทยเป็นไทยเครื่องเป็นไทยเครื่องแล้วอยาก
ค่ะ <laughs>
เอฟ ซี อยู่ทางภาคกลางบ่
ค่ะ
เข้าใจนะครับ
ค่ะสำหรับ
อืม
ค่ะ แนวทางเนาะค่ะ
สำหรับรางวัลที่หนึ่งครับอ่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อย
ค่ะ
หกสิบหก
ค่ะมื้อนี้ยิ้มพูดไทยค่ะ
ครับผม ปู่จัดให้หกตัวเลยครับปู่จัดให้หกตัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเก้าเก้าอ่ะสำหรับสายเป่าเลยครับเด้ออ่า เอฟ ซี ท่านใดมักมักเป่าครับง่ายๆครับผมมาเนี่ยครับผู้อาจจะให้สามตัวท้ายแล้วก็สามตัวหน้าก็ได้
ค่ะ
เอากับพิจารณาเอาสำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวกับผู้ก็ให้เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวท้ายก็คือเก้าหนึ่งเจ็ดสำหรับ แต่ว่าปู่บอกให้แม่ครู่เอารถบักเบนไปขายออกงวดนี้ครับมากับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีรางวัลครับเป็นบรรยากาศ
ค่ะ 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 สิบเก้ากับ สิบเก้า ก็บ่แน่ค่ะ อาจกลับหัวเป็น สิบหก ก็ได้ค่ะ ทีนี้พิจารณาเอา
ครับผม
เพราะว่าปู่ให้ ค่ะ เอาพวงมาลัยไปห้อยอยู่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ปู่เอามา สิบเก้า พวง แต่ว่าให้เอาออก สาม พวงเนาะค่ะ ทีนี้พิจารณาเอาค่ะ
ครับผม
ทางช่องเป็นแค่แนวทางค่ะ
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมคุณนะครับผู้เพิ่นบ่ย้านเพิ่นบ่ย้านหมื่นเพิ่นขึ้นไปพู้นนะครับแต่สะออนนะครับเทิงพู้นนะครับเด้อบรรยากาศครับงามๆครับอยู่หน้าหน้าบันไดขึ้นเนาะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนว่าซั่นว่าอ่าครับผมบันไดขึ้นสวรรค์ครับอยู่หน้าถ้ำเอราวัณเนาะครับเนาะระยะขึ้นไปยอดภูทางในก็งามเด้แตงโมเฮาขึ้นไปช่วงนั้นเนาะ
ค่ะ งามอยู่ค่ะ
ครับ แอดยิมกับแตงโมได้เคยไปถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยมีสัญญาณปานใด
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันเป็นในถ้ำเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ
อย่างสวยงามเลยครับเด้อ
ค่ะมื้อนี้ เอฟ ซี ก็ว่าบางคนก็ว่าชัดเจน บางคนก็บ่ชัดเจนเนาะค่ะ ก็
โอ้ชัดเจนบ่ครับอ่าทักทายมาบอกแอดยิมนะครับเด้อช่องของแอดไอชัดเจนบ่ครับผมสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ปู่ตาเฮงๆทุกท่านอ่าครับผมอ่า เอฟ ซี ก็โอ้แอดไอตัวนี้เอ
อา
อ โอ้ครับอ่าครับแอดไอสวัสดี เอฟ ซี
ค่ะลูก
ครับผม
สงสัยคือสินอนตื่นแล้วเนาะ
ครับอ่า
<laughs>
ครับผมมื้อนี้อ่ายิ้มกับแตงโมได้มาหาหลานอยู่หน้ากลางก็เลยแวะมามันอยู่ใกล้กันเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ ค่ะยิ้ม
ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้ายิ้มอ่าสวัสดีครับคุณ
ค่ะก็พูดคุยกับ เอฟ ซี เนาะค่ะมื้อนี้มื้อวันหยุดค่ะ
ครับผม มื้อวันหยุดครับอ่า
ค่ะแม่ครูเราก็ไปค่ะ ไปวัดคือเก่าล่ะค่ะ
ครับสำหรับปัจจัยที่ เอฟ ซี ร่วมบุญมานะครับเนาะก็จะเป็นมื้ออื่นครับเป็นมื้ออื่นเนาะครับเนาะทางช่องที่ได้นำขึ้นถวายปู่ให้
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับเฮามื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดครับแม่ครูก็คือสิร้องเพลงเล่นถ่ายอยู่หอพุ่นละ
ค่ะ
ครับผมแม่ครูได้ยินได้เห็นออกคลิปอยู่เด้อล่ะครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาครับเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ
ค่ะ
สวัสดีใจแอดครับผมแอดยิมแอดแตงโมครับสวัสดีครับคุณวีรวรรณครับสวัสดีใจยิ้มมาสวัสดีครับอ่าทำบุญกฐิน
ค่ะ
ตั้งกองกฐินอยู่หอปู่ชีพขาวหอปู่ตา
ค่ะ
ครับผมบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับจะนิมนต์พระอ่าพระนิคุณเจ้า
ค่ะ ยิ้มจำได้บ่ค่ะ ปู่บอกว่า ผู้ใดก็จำได้หอพ่อ กองกฐินตั้งอยู่ไสค่ะ
โอ้เก้าเก้าแปด
ค่ะยิ้ม
ครับผมอ่าหอปู่ชีพขาวนะครับเนาะครับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์คือเก่านั่นละ
ค่ะ
ครับเฮากับพิจารณาเอานะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะมาทำบุญตักบาตรกับอ่าร่วมกับทีมงานหรือว่าแม่ครูครับก็อยู่อ่ามื้อวันที่สี่นะครับเด้อครับ
ค่ะ ค่ะยิ้ม
ครับมื้อวันที่สี่ครับก็นิมนต์พระอยู่ทั้งวัดสาสนบุญวรารามครับอ่าที่ไม่มาสันภัตตาหารเช้า
อืม ค่ะ
ครับอยู่ทั้งหอครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดจะทำลงทานหรือว่าจะมาร่วมบุญหลังจากวันที่สี่แล้วครับก็จะวันที่ห้าก็ไปทอดอยู่วัดสาสนบทวราราม
ค่ะ
หรือว่าอ่าบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็มีหมอลำพร้อมครับหมอลำคณะใหญ่
<chuckles> ค่ะ
ครับ หมอลำคณะใหญ่ครับก็คืออ่าสาธิตทองจันทร์อ่าแล้วก็อ่าพ่อลุงโลดเพชรทองชัย
ค่ะ ค่ะ
ครับพร้อมกับแม่ครู่หอมหวน
ค่ะ
ครับอ่าเป็นหมอลำสามสไตล์
ค่ะยิ้ม
ครับตอนกันเว้นเริ่มตั้งแต่หาโมงเช้าหลังจากแห่กองกฐินแล้วถวายกองกฐินแล้วครับผมอ่าก็จะได้เบิ่งหมอลำอ่าสามสไตล์เนาะครับเนาะครับอ่าสาธิตทองจันทร์ลุงโลดเพชรทองชัยแล้วก็แม่ครู่หอมหวนครับผม
ค่ะสองพฤศจิกายนค่ะค่ะ เดี๋ยวแตงโมจัดการให้เนาะค่ะ
ครับเป็นชุดใหม่พร้อมเด้
ค่ะ
ครับที่แม่ครู่แต่งเพลงขึ้นมาครับลองครู่อ่าอาจารย์ลุงโลดเพชรทองชัยแล้วก็อาจารย์สาธิตทองจันทร์ครับอ่าเข้าไปติดตามได้นะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเขาติดตามเบิ่งได้ในช่อง YouTube ครับผมครับสำหรับงวดนี้ครับเอาเค็งๆนะครับเด้อเอาเค็งๆครับ
ค่ะ ฟ้าวไปหยิบจับค่ะ มื้อนี้ค่ะไปเลยค่ะ หนึ่งเจ็ด
อ่า
ค่ะ
ครับผู้ใดอยากคลายเครียดบัดนี้ใครอยากคลายเครียด
ค่ะ
ครับแม่ครู่ก็ได้จัดให้แล้วละครเพลง
ค่ะ ค่ะมีการประกวดร้องเพลงพร้อมเนาะค่ะ
ครับ
ประกวดเนาะ
ครับเหลือละครละครเพลงครับละครเพลงที่แม่ครู่จัดไว้อ่าแต่งไว้ให้อ่า
อืมค่ะ
เอฟ ซี คลายเครียดเวลาทำไปทำการทำงานบ่ว่าอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าก็เป็นเพลงแม่ครู่หอมหวนร้องคู่กับอาจารย์ลุงโลด
ค่ะ ยิ้ม
ครับอ่าฮักแม่ฮ้างครับก็จะมีขาเฮียน
<chuckles> ค่ะ
ยิ้ม แล้วก็นักน้อย
ค่ะ
แล้วก็นัชชา แล้วก็แม่คู่ครับอ่าแล้วก็มาตินอ่านักแสดงฝรั่งครับที่แสดงเป็นบทละเพลงอ่าละครเพลงเจ็ดศูนย์ครับผมให้สวกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนสำหรับ เอฟ ซี ไอแตงโมฝาก เอฟ ซี ตัวใดครับ
ค่ะ ฝาก เอฟ ซี ก็คือตัวเก่าล่ะค่ะ ยิ้มดีมักเนาะค่ะ มักก็คือ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ สิบเก้า แล้วก็ เก้าศูนย์ คือเก่าล่ะค่ะ ยิ้ม แล้วก็เป่าค่ะ
ครับ
แตงโมขาดเป่าบ่ได้ดอกค่ะ
ครับสำหรับแอดยิมนะครับแอดยิมของใจอยู่เงินเหรียญบาทนี่แหละครับแต่ว่าเงินเหรียญบาทที่ปูทอนมาให้ครับมันเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็มาตรงตัวเลขที่ปูหยิบให้แม่คู่กับไอ้เกวันเด้
ค่ะ
อยู่เทิงหอครับลงถ้วยได้สองเก้าสองประมาณนี้แหละหรือว่าสองเก้านี่แหละแต่
ค่ะ ค่ะ หก แล้วก็ สอง สองหกเก้า แล้วก็เป็นตัวเลขท้ายที่ปู่เฮ็ดลอตเตอรี่หล่นเนาะค่ะ
โอ
ที่ปู่ดึงไว้ให้แม่ครูพร้อมค่ะ
้ครับ มันเป็นสองหกเก้าดิครับ
ค่ะ มันเป็น สองหกเก้า ค่ะยิ้ม
ครับผมหยิบให้แตงโมหรือบ่มื้อนั้น
หยิบให้แตงโม เจ็ดเก้า ค่ะ ยิ้ม
หยิบให้ยิ้มเด้อครับสิบเจ็ดบ่
ค่ะ
ครับปู่หยิบให้แอดยิ้มเนาะครับเนาะหนึ่งเจ็ดครับอ่ะมักกะตามคันบ่มักกะพัน
เจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าปู่หยิบให้แอดยิ้มแปดหนึ่งเจ็ดกับสามหนึ่งเจ็ดเด้อครับเด้อครับผมงวดนี้ละแอดยิ้มสิเอาเงินแสนอีกครับเอาเงินล้านเด้อเงินแสน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่างวดมื้อนึงแตงโมได้อ่ากายเครื่องแสนอยู่
ค่ะ
งวดนี้แตงโมก็สิเอาหลายสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวใด
ค่ะ
ครับก็ขอให้ปู่ดลบันดาลใจให้ลูกหลานไปหยิบใบที่มีรางวัล
ค่ะ
ครับให้มันได้โชคได้มาเนาะครับเนาะครับอ่ะคลิปนี้ก็ด่วนพอสมควรแล้ว
ค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ
ครับผม
ยิ้ม <chuckles>
อ่าแอดยิมก็หิวข้าวเช้าแล้วครับ เอฟซี
ค่ะ
กินข้าวเช้าข้าวง่ายไปเนาะครับผมก็อย่าลืมนะครับเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี ทางภาคกลางครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ครับอันนี้เป็นแนวทางของปู่ตา
ค่ะ <chuckles>
ครับแนวทางของปู่ตาครับบอกกับไทยกับพ่อกระเทือนนี่แหละครับผมครับโชคโชคมันมันลำลำด้วยด้วยน้ำกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ